โอเค ตัวนี้ครับเป็น UPS ที่เราเพิ่งถอดออกมาเมื่อกี้นะครับ เป็นยี่ห้อ apc นะครับ ไปดูรุ่นนี้รุ่นเป็นรุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้มันไม่เก็บประจุไฟแล้วนะฮะ มันใช้งานมาสามปีแล้วแบตข้างในมันก็เสื่อมแล้วล่ะนะครับ เปิดถ้าไฟดับเนี่ยเปิดประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ดับไปแล้วนะครับ เพราะนั้นถ้าเราจะทิ้งก็เสียดายไหม ตัวนี้ผมซื้อมาตอนนั้นมัน ห้าพัน กว่าบาทนะ จะทิ้งเสียดายมากเลยนะครับ เสิร์ชข้อมูลในพันทิปในอะไรเงี้ยฮะก็แนะนำว่าให้ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ไปซื้อจากร้านอมรมา เดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เวลาที่เราจะไปซื้อแบตเตอรี่นะฮะ อ่า เราต้องถอดแบตเตอรี่ตัวเก่าไปเลยนะครับ ไปเทียบดูเลยนะครับว่าสเปคมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ ถอดไปให้ร้านเขาดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูให้ครับ ถ้าเราดูไม่เป็นนะ อึ๊บ อ่ะ วิธีการถอดของรุ่นนี้นะ จึ๊บ รุ่นนี้มันจะไม่ต้องถอดน็อตไม่ต้องไขน็อตไม่ต้องอะไรนะฮะ ข้างหลังเนี่ยไอ้ตรงด้านก้นเนี่ยมันจะมีฝาอยู่นะครับ อ่า ผมก็กด จึ๊บ กดลงก็ดันออกมา เรียบร้อยแล้วครับนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะฮะ เอามันวางตรงนี้ก่อนนะฮะ อึ๊บ แล้วก็ค่อยๆขยับมันออกมา ปึ๊บ เพราะถ้าดึงขึ้นเนี่ยดึงไม่ไหวมันหนัก ปุ๊บ โอเค นะครับ อ่ะ ตอนนี้สังเกตว่าถอดออกมาปุ๊บเราจะเห็นว่ามีสาย อ่า สายเส้นสีแดงนะครับ อ่ะ ผมซูมเข้าไปก่อนนะสายเส้นสีแดงนะครับ รู้สึกจะแดงนี่จะเป็นบวกนะ อ่ะ เป็นบวกนะครับ ดูตรงนี้ นี่จะเขียนว่าบวก นะ โอเค คิดว่าต้องถอดก่อนนะฮะ ก็คือผมต้องถอดออกมาก่อน วิธีถอดก็คือดึงออกมาเลย ดึงออกมาตรงๆนะฮะ จึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ครับ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา โอเคฮะ เรียบร้อย แสดงว่ามันติดสายแดงนี่นะครับ อันนี้จำไว้ว่าสีแดงก็คือเป็นบวกนะฮะ อันนี้สีดำเป็นลบนะครับ วิธีถอดก็ดึงออกมา ดึงออกมาตรงๆนะฮะ ดึง ปึ๊บ นี่ครับ โอเคครับ ก็คือลบเข้านี่ บวกเข้าตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องหมายบอกอยู่นะว่าตรงนี้เป็นบวกหรือลบนะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นบวกนะฮะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ นี่เป็นลบนี่ฮะ บวกคือใช้สายสีแดงนะครับ ลบก็คือใช้สายสีดำนะครับ ส่วนตัวนี้ มันดึงออกได้นะฮะ คือเวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะไม่ติดกันอย่างนี้หรอก มันจะแยกกับเป็น มันจะมันจะแยกกับเป็นคนละก้อนกัน แล้วผมมาใช้กาวสองหน้าเนี่ยประกบติดกันนะครับ อันนี้มันดึงออกได้เนี่ยผมดึงออกให้ดูก็ได้ ก็ก็คือดึงดึงเหมือนเดิมครับ ตรงนี้เป็นดำ ก็ก็จำเอาไว้ด้วยนะครับ ว่าดึงสายอะไรมาเนี่ย ดึงออกมาตรงๆครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ดึงออกมาเท่านี้เองนะฮะ คืออันนี้มันเป็นสายเชื่อมระหว่างแบตสองก้อน นี่เรามาดูสเปคนะครับ สเปค จริงๆก้อนนี้เป็นก้อนที่ผมซื้อมาเรียบร้อยแล้ว ซื้อมาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วจากร้านน้ำมอนะครับเนี่ย จะเห็นว่ามีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ ผมเปลี่ยนมาเกือบปีแล้ว เปลี่ยนมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคมปีห้าเก้าครับ อ่า ปีห้าแปดครับ โอเคทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าแบตก้อนเดิมมันใช้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบตก้อนเดิมของผมนะอ่ะตัวนี้เป็นแบตก้อนเดิมนะครับที่ ที่มัน เสื่อมสภาพไปแล้วนะครับ ผมเอาแบตก้อนนี้ แล้วก็มาดูว่ามันเขียนว่าอะไรนะครับ ด้านข้างนะครับ วิธีดูนะครับ จึ๊บอ่ะหยิบมาดูนะครับนี่ อันนี้แบตตัวเก่าผมนะครับ จี พี หนึ่งสอง ก็คือ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ เจ็ดจุดสอง เอ เอช นะครับ นะฮะแล้วดูตัวนี้ของ Panasonic ที่ได้มาใหม่นะครับ คือเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ เจ็ดจุดสอง เอ เอช เหมือนกันนะฮะนะครับ สังเกตตรงนี้เอา นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือวิธีการดูนะครับว่า เราจะเลือกแบตเตอรี่ ไซส์ขนาดไหนยังไงนะครับ มาทดแทนนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดสงสัยก็ลองพิมพ์รุ่นนี้เข้าไปในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะครับ จี พี หนึ่งสองเจ็ดสอง เออพอเราพิมพ์เข้าไปเนี่ยมันก็จะรู้ว่ามันใช้ไฟกี่โวลต์แล้วว่ากี่ A เอ เอช นี่ย่อมาจากอะไรไม่รู้นะ นะฮะนะครับพอได้แบตเตอรี่มาตอนแรกเนี่ยมันจะแยกกันอยู่นะครับ มันจะแยกกันอยู่อย่างนี้เลยนะ แบตเตอรี่ที่ได้มาตอนแรกจะแยกกันอยู่แล้วก็เอากาวสองหน้ามาประกบ กาวสองหน้ามาประกบติดนะครับ แต่ถ้ารุ่นไหนที่มันใช้แบตก้อนเดียวก็ไม่ต้องไม่ต้องเอามาประกบอย่างนี้นะครับ อันนี้พอดีมันใช้แบตสองก้อนนะฮะ ก็มาประกบกัน นะครับ แล้วก็โยงสายระหว่างก้อนนะครับ เชื่อมเข้าด้วยกัน แล้วก็ ขั้วบวกก็สีแดงเข้าขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบก็เป็นสีดำอ่ะตอนแรกต้องเชื่อมตัวนี้ก่อน นะครับ ตอนแรกเชื่อมเดี๋ยวผมจะเอา เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวเชื่อมนะฮะเชื่อมระหว่างแบตสองก้อนเข้าด้วยกันก่อนนะครับ อึ๊บ จึ๊บอ่ะ ครับกดเข้าธรรมดานะนี่ก็เหมือนกัน จึ๊บโอเค โอเคพอเราเสียบจนมั่นคงแล้วก็โอเคแล้วนะครับ เสร็จแล้วสายดำนะครับ อ่ะอันนี้ลบนะครับ ลบก็ต้องเอาสายดำมาเสียบนะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้เป็นบวกนะครับนี่ฮะนี่เป็นบวกก็ต้องเอาสายสีแดงมาเสียบนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้เป็นลบนะฮะลบผมก็เอาสายดำนะครับ สายดำมาเสียบนะอึ๊บ โอเคครับผมเอาสายดำจากใน UPS เนี่ยมาเสียบเข้าตรงลบนะฮะ โอเคเข้าแล้ว ต้องขยับเจ้าตัวแบตเตอรี่ เข้าไปใน เข้าไปในไอ้ที่เก็บ UPS ก่อนครับไม่งั้นไม่งั้นมันไม่ถึงนะเนี่ยมันสุดแค่นี้เองนะครับ จึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ไฟมันก็จะวิ่งครบวงจรแล้วเพราะมัน มันวิ่งผ่านแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ โอเคแล้วก็ดันเข้าไปเท่านี้เอง ฝามันต้องยกขึ้นก่อน ปึ๊บโอเคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะแล้วก็เอาฝาปิดเข้าไป จึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ เปิดไฟได้เลย อ่าครับ โอเค ออนไลน์แล้ว ครั้งแรกที่เราเพิ่งเปลี่ยนแบตไปเนี่ย มันจะชาร์จค่อนข้างนานนะ มันจะมีเสียงอย่างเงี้ย เสียงฮือฮือฮืออย่างเงี้ย เสียงที่มันทำการชาร์จ ชาร์จ เหมือนกับชาร์จ ประจุไฟเข้าไปในแบตนะครับ มันจะใช้เวลาโหเป็น เป็นวันเหมือนกันนะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ถ้าแบตยิ่งใหญ่ คิดว่ามันต้องใช้เวลาชาร์จนานครับ ก็ ก็อาจจะมีเสียงน่ารำคาญหน่อยนะครับ ประมาณวันหนึ่งนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาเอ่อในราคารู้สึกก้อนละเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ประมาณนี้ฮะสองก้อนก็พันสี่ นะครับ ก็คุ้มกว่าซื้อตัวนี้ใหม่ตัวหนึ่งอะ <laughs> ตัวนี้มันตั้งตัวละ ห้าพัน กว่าบาทนะฮะ โอเค ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ